ให้มันงานของเยอะผู้ข้า หรือบอกมันงานของพาหวานพาข้าว ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ข้า อืม อืม เสียงนี้ก็ยังไม่อยากเก็บลมก็บ่มีอย่าให้ลมเยอะงาเอ้ยมึงอ่ะ เออลูกเก้า ผู้ข้าอุทำ ให้คุ้มครองลูกหลานทุกผู้ทุกคนนะขอฝาก บอกมันงานเขาให้มีไง อืมอย่าว่าบ่บอกบ่เราเด้อ มันงานเขาให้มีเอ้ยผู้ข้าบอกแล้ว อืมลูกเก้าอยู่ไกลอยู่ไกลให้ปกปักรักษา ให้เบิ่งให้แยงเด้อเดินไปทางใดก็ขอให้ งานเขามีเบิ่งอย่าให้ผิดพลาด อยู่ไกลอยู่ไกลวิเชียนวิชัยสงกรานต์ วงวันที่ลูกเลี้ยงมาก็ขอให้เขามีความสุขยิ่งๆเด้อให้เบิ่งให้แยงเด้อพอฟ้าหลวงก็หลายลูกบักโควิดนี่ก็ ให้มันหายมันกลางบ้านก็เยอะร้อนแล้วได้ยิงเอาเด้อ มากินนะ สาธุ ขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ปกปักรักษาเด้อพอฟ้าหลวงกระจายให้ช่วยลูกช่วยหลานบ้านเมืองได้ร้อนกลาง โรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างบักโควิดก็ให้มันหายไปจางไป ให้ลูกหลานได้กลับมาเด้อหาพ่อหาแม่ขึ้นฮอดลูกกลางทุกผู้ทุกคน สาธุให้เขาอยู่ดีมีแหง ให้ตัวผู้ข้าพร้อมลูกหลาน คงวันคือผู้ข้าเลี้ยงมาก็ขอให้เขามีความสุขยิ่งยิ่ง สาธุคิดกันได้สมความมุ่งมาปรารถนาเด้อลูกหลานทั้งตัวผู้ข้าพร้อมเด้อสาธุอ้าวนาเอ้ยมากินไข่เด้อ มือมือดีใกล้ฮอดปีใหม่แล้ว มาเลี้ยงหัวหมูให้กินทุกปีให้งะให้คุ้มให้ของลูกหลาน แล้วก็จะให้เก็บจะให้ไข้ไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยให้มีความแข็งกระว่างคือผ้าขาวนี่เด้อ สาธุให้โชคให้ใจเด้อลูกหลานทุกคนไปทางใดก็จะให้ขัดให้คล่องเดินทางก็ได้ อืม อ้าวนาเอ้ยมากิน หวานหวานข้าวส้มมีทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้คุ้มครองทุกผู้ทุกคนทางใกล้ทางไกลเด้อไปหากินนะ ผู้ข้าเว้าย้ำเว้าย้ำอีกห่วงจังห่วงลูกนะ ให้เบิกลมหายใจก่อนแล้วผู้ข้าจักอีไปทางไหน เอ้ยคิดว่าคิดกับลูก ทุกผู้ทุกคนนะลูกหลานไปโรงโรคโรงเรียนบ่ว่าใกล้ว่าไกลก็ขอให้เขาปลอดภัย ขึ้นรถคันใดก็ขอให้โนนิ่งๆได้ถูกเป็นอันตรายเด้อสาธุผู้ข้าอธิษฐานก็อย่างนี้ ผมรู้ก็บอกเข้าใจ สา
ได้รับคลิปจากแม่นะคะ เห็นแล้วก็โอ้ยคิดฮอดเนาะ ประเพณีบ้านนะคะ พอใกล้ปีใหม่เราก็จะมีการเลี้ยงหัวหมูนะคะ เลี้ยงเซ่นไหว้ปู่ย่าเนาะ อ่า บรรพบุรุษหรือว่า อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละบ้านนะคะ นี่ก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของยายจ๋านะคะ แม่ก็ ขอพรส่งกำลังใจห่วงใยป้องกันลูกๆทุกๆคนเนาะ วันนี้ก็ เห็นแล้วยิ่งคิดฮอดนะ คิดฮอดสุดใจ ไอ้โรควิบวับที่มันเข้ามาทำให้เรากลับบ้านไม่ได้ เนาะ สงสารยายนะคะ ปีนี้ อืม ยายจ๋าเรียกแม่ว่ายายเนาะ เพราะว่าปีนี้แกก็ เสียตาไปนะคะ แกก็เหลืออยู่คนเดียวเนาะ ก็อยู่กับลูกกับหลาน ใจยิ่งเศร้าลูกสาวไม่ได้กลับบ้านนะคะ แต่ก็ทำใจเข้มแข็งต่างคนต่างให้กำลังใจกันเนาะ คุยกันทุกวัน โชคดีที่เรามีออนไลน์เนาะ มีไลฟ์ เอ่อ มีไลน์นะคะ เปิดหน้ายิ้มคุยกันทุกวันให้แกมีพลังนะคะ ต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันและกัน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกๆเนาะ อย่างประเพณี เลี้ยงหัวหมูแบบเนี้ยก็คือ เซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องป้องภัยให้กับลูกๆที่อยู่แดนไกลนะคะ ความหมายของคนบ้านนอกของเรานะคะ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะ นี่เลยนะคะ คิดฮอด คิดฮอดอยากกอด ดูแล้วก็น้ำตาไหล <laughs> โอ้ยแม่จ๋านะคะ เนาะ ปีนี้นะคะ ก็เป็นปีที่หนักสำหรับยายจ๋าแล้วก็แม่มากเนาะ แต่ว่าเราต้องผ่านพ้นไปให้ได้ ก็หวังว่าปีหน้านี่ อ่า อ่า ไอ้เรื่องโรควิบวับมันก็คงจะดีขึ้นเนาะ หวังว่าเราจะได้กลับบ้านนะคะ เนาะ กลับไปกอดแม่แน่นๆ คิดถึงสุดใจบอกแม่สุขภาพให้แข็งแรง ดูแลตัวเองให้ดี รอลูกสาวคนนี้นะคะ คำนี้จะย้ำอยู่ทุกทุกวัน เนาะ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายายจ๋าอยู่ที่นี่กับเขา เขาคงมีความสุข ยายจ๋าบอกย้อนไปแม่จ๋าให้คิดถึงว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้น เราอาจจะไม่มีภาพนี้ให้กันและกันก็ได้เนาะ เกิดยายจ๋าเป็นขี้เมาทำไร่เนาะ <laughs> เหนื่อยงาน <laughs> เนาะ กับฐานะที่ยากจนมันอาจจะชนแก้ว หรือว่าทะเลาะกันก็ได้นะคะ ความเข้าใจก็อาจจะไม่มีแบบนี้เนาะ คนเราก็มานึกย้อนถึงให้คิดว่าโชคดีแล้วที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ เราได้มีงานมีการทำนะคะ ได้ช่วยเหลือครอบครัว ได้ดูแลแม่เนาะ และอีกหลายๆอย่างที่เห็นได้ชัดเจนว่าจุดนี้ทำให้ เรา อ่ามองพี่น้องอย่างเข้าใจนะคะ มองทุกๆคนอย่าง อ่ามีความเมตตาเนาะ ช่วยในสิ่งที่เราทำได้นะคะ ต้องขอบคุณ ขอบคุณแม่เนาะ แม่คนที่รักและสอนลูกทุกๆคนให้เข้มแข็ง ให้อดทน ให้สู้งานนะคะ และเข้าใจกับทุกๆปัญหาของลูกๆ และเป็นที่ปรึกษานะคะ ของลูกๆได้ทุกๆคนเนาะ แม่ของยายจ๋านะคะ อันนี้แหละเป็นความภูมิใจถึงเราจะจน แต่เราไม่เคยจนใจนะคะ เรามีพลังแห่งความรัก เนาะ ความผูกพัน ช่วยเหลือกันกับพี่น้องด้วยจากคำสั่งสอนของแม่เนาะ บุญนี้นะคะ วันนี้ที่ยายจ๋าเข้มแข็ง วันนี้ที่ยายจ๋า สู้ไหว วันนี้ที่ยายจ๋ามีพลังก็ได้มาจากกำลังใจของแม่นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ถ้าใครอยู่ใกล้แม่กอดแม่แน่นๆนะคะ ถ้ายังมีโอกาสได้ดูแล ดูแลยามท่านเจ็บป่วย ทำมันให้ดี เนาะ ถึงวันสุดท้าย เราจะไม่เสียใจนะคะ เราจะไม่เสียใจ ยายจ๋ากลัว กลัวมาก กลัวที่สุดคือสิ่งนี้นะคะ เพราะสิ่งปีนี้เป็นปีที่วัดใจว่ายายจ๋าไม่ได้ไปดูใจพ่อ ไม่ได้ไปงานพ่อนะคะ เป็นสิ่งที่ ทำให้ เราต้องเข้มแข็ง วางนะคะ สู้ๆกันต่อไป คนอยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไป อธิษฐานของยายจ๋านะคะ อธิษฐานไว้ อย่างเดียว เนาะ ถ้าหวังว่าจะมีโอกาสได้ดูแลแม่ยามแก่เฒ่า ได้มีโอกาสได้ดูแลท่านยามนาทีสุดท้าย แม้วันนี้ยังไม่ถึง แต่นั่นเป็นคำอธิษฐานและฝังใจของยายจ๋านะคะ แต่ว่ามันก็ ยังไม่รู้เนาะว่ามันจะเป็นไปยังไงนะคะ วันนั้นยังมาไม่ถึง แต่วันนี้เราต้องเข้มแข็ง นึกถึงที่ไรก็เจ็บนะ อืม อย่านึกเลยเนาะ โอเคค่ะ ได้รับพรจากแม่แล้วก็ต้องเข้มแข็งนะแม่บอกว่าสู้ๆลูกลูกแม่ทำได้สู้ๆลูกลูกแม่คนเก่งนะคะคำนี้เนาะคำนี้ต้องเก็บมาเป็นพลังนะคะสำหรับคนไทยไกลบ้านอย่างเราเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกอดแม่ๆที่อยู่ใกล้ๆนะคะแน่นๆเผื่อยายจ๋าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ